สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mangame นะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแนะนำสำหรับสกิล KVM และก็ GVG นะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับเพื่อนๆสำหรับใครที่ต้องการร้านรับเติมเกมราคาถูกก็ฝากร้านสปอนเซอร์ด้วยนะครับร้าน PowerPay ครับเติมสะดวกรวดเร็วบริการเติมเงินตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึงตี 2:30 นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ มา เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาอธิบายสกิลกันก่อนละกันนะครับ สำหรับสกิลนะครับตั้งแต่อาโคเลยอาโคนะครับก็จะอัพเป็น Blessing in Case นะครับก็บวก status แล้วก็พวกโจมตีเร็วนะครับ ส่วนสกิลต่อมาของอาโคก็จะเป็นคารี่ครับบล็อก damage 10 ครั้งแต่ตามจำนวนเลือดครับถ้าเลือดเราเยอะถ้าเลือดคนนี้ได้สกิลนี้เยอะมันก็จะเอาเลือดสมมติเขามีเลือด1ล้านก็ 30% ของ1ล้านครับมาเป็นเกราะเท่านั้นเอง แล้ว Night Blessing ถ้ามีแต้มเหลือก็ อาจจะเอามาใช้ก็ได้นะครับอันนี้แต้มยังไม่ค่อยพอนะครับ ช่องไม่พอด้วยแหละมา ส่วนสกิลอิมนะครับเพิ่ม P Attack 10% ก็ถ้าทีมของเพื่อนๆมีแต่วิสาก็ไม่จำเป็นต้องอัพนะครับแต่ถ้าทีมของเพื่อน มีเป็นตัว P Attack ที่ค่อนข้างรุนแรงก็แนะนำให้อัพนะครับส่วนกอเรียเนี่ยเอาไว้สำหรับสายคริถ้าคีไม่พอถ้าคีพอแล้วก็ไม่ต้องอัพนะครับเหมือนผม ก็มาต่อมาก็จะเป็นนี่ครับสกิลชุบ Sanctuary เนี่ยไอที่ผมอัพอันนี้คือของในหมวดของ GVG นะครับที่เอามาอัพ เพราะว่า GVG เราต้องแซนหินนะครับแต่ตอนลง KVM เนี่ยผมไม่ได้ใช้นะครับเพราะว่ามันถ้าเจอที่ทีมที่สูสีก็อาจจะเปลี่ยนมาใช้ได้อ่ะ แม็กครับตัวแม็กเนี่ยอันนี้ผมใช้อาวุธเงา เป็นสายสมุดนะครับมันเลยต้องอัพนะก็เลือกสกิลอาวุธเงาเดี๋ยวผมบอกไปอีกทีหนึ่งแต่ถ้าใครเป็นคาถาโล่นะครับก็อาจจะข้ามสกิลนี้ไปหรือว่าถ้าในตี้คุณมีวิสาก็อาจจะอัพไปเลเวล10เพื่อที่จะบวก M damage นะ300นะครับแต่มันไม่ค่อยมีผลมากนะอ่ะต่อมานะครับในส่วนสกิลต่อมาเป็นแอนทรัสครับแอนทรัสกับแอสซัมเนี่ยเพิ่มป้องกัน 100% ถ้าอัพทั้งคู่ก็จะเป็นเพิ่มทั้ง PDEF กับ MDEF นะครับ 100% นาน10 วินาที ในส่วนของ turn เนี่ย turn ผมไม่ได้ใช้นะครับเอามาอัพแมกนัสนะครับแมกนัสเอาไว้ในส่วนของ GVG เหมือนกันแต่ถ้า KVM เพื่อนๆต้องการทำ damage ก็เอามาลงใช้ได้นะครับมันใช้ blue gem ด้วยนะ ส่วนสกิลต่อมาครับ Meditation ครับตัวนี้ต้องอัพนะครับ passive skill นี้คือทำให้เราฮิวแรงขึ้นนะครับ ก็ถ้าไม่อัพเนี่ยเราจะฮิวเบาลง ในส่วนของสกิล slow อันนี้คือสกิลของ GVG เนี่ยของ KVM เนี่ยของ KVM HighPriest มันจะอัพค่อนข้างเยอะนะครับมา ก็จะมีสกิลนี้ครับสกิล slow กับสกิลใบเนี่ยอันนี้ต้องอัพนะครับส่วน Safety Wall เนี่ยอันนี้อาจจะไม่ได้ใช้ทุกตาเอาไว้ใช้สำหรับถ้าเจอ Nighthawk ก็เอาลงใช้ถ้าไม่เจอ Nighthawk ก็ไม่ต้องลงใช้ครับสกิลเล็กอาจจะอัพอันนี้คือแล้วแต่ปาร์ตี้ถ้าปาร์ตี้เพื่อนๆมีตัว damage ที่ค่อนข้างรุนแรงอย่างเช่นแบบพวกสกิลเดี่ยวแรง Nighthawk วิสาอะไรพวกนี้ก็ต้องใช้นะครับก็แล้วแต่ปาร์ตี้ตรงนี้ของผมไม่ต้องใช้นะครับ damage ค่อนข้างพอแล้วก็ต่อมาก็จะเป็น heal ใหญ่ครับที่ใช้บ่อยแล้วก็ skill Secret เนี่ย คู่นี้ผมจะใช้สลับกันนะครับก็ถ้าผมเจอ Nighthawk ผมจะเอา Safety Wall มาลง แต่ถ้าผมไม่เจอ Nighthawk เนี่ยผมก็จะเอา Secret มาลงครับเพราะว่าอย่างนักธนูเนี่ยถ้าเขายิงไปแบบถ้าเขาแรงแบบมากๆตัวนี้ก็จะช่วยได้นะครับเมื่อ skill นี้มันใช้อ่ะเลเวล10มันจะอยู่8วิกับเรานะครับถ้าเราโดน damage ถึงตันเนี่ยฟื้นเลือด 30% ก็ตัวนี้คือสลับใช้นะครับ skill sup เนี่ยตัวนี้ก็เป็น skill ของอาวุธเงานะผมเอามาที่เลเวล1ว่าต้องการ แค่ skill อาวุธเงานะครับเนี่ยคืออัพไปเนี่ยวิมันไม่เพิ่มนะครับก็อัพไปที่เลเวล1มาหลักๆนะครับก็จะเป็นของ skill ArchBishop นะครับ ArchBishop ควรจะอัพ skill อะไรบ้าง ตัวนี้ครับ carry หมู่ครับ carry หมู่ดีกว่า carry เดี่ยวค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าจำนวน block damage ก็เยอะกว่าด้วยนะครับยิ่งอัพได้ เลเวลเยอะเนี่ยมันก็ยิ่งเป็นผลดีนะครับข้อเสียของมันคือ cooldown คงที่มันเยอะนะครับก็อัพไว้ให้ CD แปรผันเนี่ยมันลบพอดีนะเพราะว่าของผมเนี่ยมันไปต่อไม่ได้นะครับเห็นไหม เนี่ยผมได้ที่เลเวล7นะครับก็จะกันที่12บล็อก12 damage ตามเลือด 30% เหมือนกันนะถ้าเป็นเลเวล10ตามนี้นะครับ ก็แนะนำว่าทุก skill เนี่ยอัพให้ CD แปรผันเนี่ยลดให้มันน้อยที่สุดครับอย่างชุบหมู่เนี่ย ใช้ยากนะครับชุบหมู่เนี่ยใช้ยากมากๆเพราะว่ามันไล่3วินาทีนะครับมันไม่เหมือนชุบเดี่ยวชุบเดี่ยวเนี่ยมันจะได้ไม่กี่วินาทีก็ชุบแล้วนะครับก็ อันนี้มันต้องลงทั้งคู่นะครับแล้วก็โอเปอร์ครับโอเปอร์เนี่ย ตัวเนี้ยถ้าอัพไว้ที่เลเวล9ก็ค่อนข้างโอเคแล้วนะครับแต่ถ้าเลเวล10เนี่ย CD แปรผันต้องลบ40นะซึ่งตอนนี้ผมได้ที่เลเวล7นะครับก็ สำหรับทีมผมเนี่ยผมก็ กดเนี่ยเอาเท่าที่ได้นะครับเพื่อนๆก็อย่าอัพจนฝืนจนเกินไปครับไม่งั้นตัว CD ไอ cooldown คงที่มันค่อนข้างนานนะ แล้วก็ skill หลักๆของโอเปอร์มันไม่ค่อยมีอะไรเยอะครับมันทำให้ heal แรงขึ้นตัวเด่นๆเลยก็จะเป็น Sacrament ครับ Sacrament เนี่ยมันลด cast time 1วิกับ cooldown คงที่ cast time กับ cooldown คงที่อยู่ตรงไหนนะครับก็อยู่ตรงนี้ครับ cast time ตรงนี้1วิ cooldown คงที่ตรงนี้1วินะครับอ่ะ แล้วก็ Divine Spirit ครับเดี๋ยวผมค่อยไป test ให้ดูนะ Divine Spirit เนี่ยอันนี้ค่อนข้างข้อดีค่อนข้างเยอะนะครับเมื่อเราโดนโจมตีจนเลือดลดเนี่ยไปถึงระดับหนึ่งเราจะวิ่งเร็วครับบวก move speed 2นี่เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าวิ่งเร็วจีเลยแล้วก็ จะเปลี่ยน damage ของฝั่งตรงข้ามเป็นเลือดให้เรานะครับ ก็คือสมมติโดน100ก็เพิ่มเป็นเลือดมา 30% นะครับแต่มันจะทำงานแค่6วินาทีครับแล้วก็ cooldown 24วินะครับ sub skill ที่ผม test มาก็จะเป็นอโดรามัสอโดรามัสเนี่ย มันเอาไว้ตัดแค่ฮิวนะครับเท่าที่ผม test มานะ แต่เด้งเลือดเนี่ยยังไม่ได้ทดสอบนะครับเพราะว่ามันดูค่อนข้างยากนะเมื่อฝั่งตรงข้ามติดเนี่ยมันจะมีดำๆแต่ว่าที่ผม test มามันไม่ค่อย work นะครับก็อย่าไปอัพนะครับแต่ถ้าจะให้มันใช้งานได้จริงก็คงต้องเอาคู่กับ X Shot นะครับ คู่ X Shot ยังไงเนี่ยเพื่อมันลด damage ของฝั่งตรงข้ามนะครับแล้วก็เนี่ยมันลด damage ฝั่งตรงข้าม คือถ้าเอาไว้ combo อนาคตก็อาจจะเอามาเล่นได้นะครับก็ สำหรับ skill ที่ ผมใช้ได้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทดลองให้ตอนนี้ก่อนนะครับอ่ะ เดี๋ยวมาในส่วนของ การรวม skill ก่อนแล้วกันเพื่อนๆการรวม skill นะครับที่ผมจัดไว้เนี่ยอันนี้คือแล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าจะจัดยังไงนะครับซึ่ง skill heal หมู่ที่ผมเอาไว้คู่กับ ตัวคารี่หมู่แล้วก็ sup นะครับเพราะว่ามัน cooldown นาน อ่ะมัน cooldown นานเนี่ยมันคือมีข้อดียังไงเนี่ยพอผมกดไปใช่ป่ะ อ่ะเพื่อนๆเห็นไหมไอ้วงเนี่ยมันจะไม่ได้ใช้งาน คือ skill ไหน cooldown นานผมจะเอาไว้กับ heal หมู่ เพราะว่าเวลาผมกด skill โอเปอร์เนี่ย skill heal หมู่เนี่ยมันจะใช้ได้รัวๆนะครับก็ skill โอเปอร์เนี่ยมันจะลดทุกอย่างเลย มันมาจาก passive skill Succulent นะครับเนี่ยพอผมกดแบบใช่ไหม เนี่ยจะ heal ได้รัวๆนะครับอ่ะประมาณนี้ เนี่ยมันอาจจะมี skill อื่นคั่นแหละแต่ว่ามันก็ยัง heal ได้รัวๆนะครับอ่ะ สำหรับเมื่อกดโอเปอร์ไปแล้วเนี่ย skill อื่นๆมันจะมีขึ้นลบระยะเวลาตรงนี้ให้เลยนะครับเนี่ย พวกนี้มันจะโดนลดหมดเลยนะแบบ cooldown คงที่ลด5 cast time ลด1นะครับ ก็ skill ที่เข้าเงื่อนไขก็จะมีค่อนข้างเยอะครับแม็กนัทก็เข้าเงื่อนไขครับ turnundead ก็เข้า จูเด็กก็เข้า skill ที่เข้าเงื่อนไขเยอะมากๆครับสำหรับ skill group <laughs> ขออภัยด้วยผมยังพูด skill group ไม่หมดนะครับ อ่ะ skill group เนี่ยก็จะมีตัวนี้ที่ผมมารวมกันนะครับก็จะมี heal ใหญ่คารี่หมูแล้วก็ sup นะครับแม็กอิมเบสซิ่งตัวนี้ผมจะกดเป็น auto หมดเลยนะครับแล้วก็ skill slow เล็กแล้วก็แอชลัสพวกนี้ผมจะกดไว้ใน auto หมดเลยนะครับอ่ะที่ผมตั้งจะมีประมาณนี้ skill ที่ผมตั้งนะครับพวกนี้ทั้ง3อันจะเป็น skill group หมดเลยนะครับ แล้วก็ชุบหมู่เนี่ยอันนี้คือมันชุบแบบ30เมตรอะ ระยะ30เมตรนะถ้าอยู่ห่างกันเกินไปมันจะชุบไม่ได้นะครับโอเปอร์ตัว Safety Wall กับคารี่เนี่ยอันนี้ก็เอามาเล่นกันได้นะครับ สำหรับตอนที่เล่นจริงๆเนี่ย เดี๋ยวผมจะจำลองแบบคร่าวๆให้ดูแล้วกันนะครับเพราะว่าไม่มีใคร test นะครับ ตอนนี้เลือดตัวละครผมอยู่ที่8ล้านเกือบ7แสนนะครับอันนี้คือเซตเต็มที่ผมใช้นะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆขอเสริมนิดนึงนะสำหรับใครที่ มีสัตว์เลี้ยงที่เป็นสลามนะครับก็อย่าลืมอัปเกรดดาวมันด้วยนะครับมันเพิ่มเลือดค่อนข้างเยอะนะครับ เยอะห่างกับตัวเนี้ยอย่างเช่นนี้ อันนี้ตัวเนี้ยเลือด8.9 ล้านถ้าผมเปิดตัวใหญ่มาเนี่ยเห็นไหม เลือดแบบเพิ่มเยอะมากๆครับแล้วก็ฟื้นเลือดมันจะค่อนข้างเยอะนะครับแต่การที่จะให้มันได้เยอะขนาดนี้พวกเพื่อนๆต้องมา ปรับด้วยนะครับให้แบบพวกค่าพวกนี้มันค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ยถ้าไม่ปรับมันก็จะดูแบบเปอร์เซ็นต์พวกนี้มันจะน้อยๆนะครับ มา เดี๋ยวมาที่การใช้ skill แล้วกันนะครับอธิบายเพิ่มเติมสักนิดนึงครับสำหรับคาริหมู่เนี่ย คาริหมู่กับเดี่ยวมันทับกันนะครับผมก็เลยแยกมาเป็น2อันนะถ้าเพื่อนๆใช้คาริหมู่ไปแล้วแล้วโดนตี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 มันจะไม่เข้าใช่ไหมพอโดนตีไปสักพักหนึ่งพอคาริหมู่หมดเพื่อนๆกดคาริเดี่ยวได้ด้วยนะครับ ใช้อีกทีหนึ่งคือจะทำให้โอกาสรอดเราค่อนข้างเยอะนะครับส่วน skill โอเปอร์เนี่ยโอ้โหเอาไว้รวมได้เอาไว้ใช้ได้หลาย skill เลยครับอย่างฮิวหมู่ก็ได้นะครับเนี่ยแล้วกดชุบเนี่ยจากชุบมันใช้ระยะเวลา3วิก็เหลือเพียง2วินะครับเนี่ยเห็นนะมันจะขึ้น3วิมาเมื่อกี้เนี่ยพอเรากดโอเปอร์มันจะใช้2วินะครับแล้ว skill buff ก็จะ buff ได้อย่างรวดเร็วเลย แต่ในส่วนที่ผมเอามา skill group เนี่ย คือช่องมันไม่ค่อยพอนะครับแล้วตัว Safety Wall เนี่ยอันเนี้ย เงื่อนไขคือฝั่งตรงข้ามต้องเป็นพวก Nighthawk เป็นพวกแบบ Whitesmith อะไรพวกนี้มันจะใช้ดีนะครับแต่ถ้าเจอนักธนูก็เอา Supplement ลงมาแทนนะไอ้ Secret ขออภัยครับ Secret ลงมาแทน ก็กดมือเหมือนกันเมื่อเราจะตายแล้วเราก็กดขึ้นมาครับเนี่ยเรากดใส่ตัวปึ้งแล้วพอเราตายปุ๊บเลือดเราหมดหลอดมันก็เด้งเลือดมา 30% อะไรประมาณนี้นี่ก็จะเป็นเทคนิคการใช้คร่าวๆนะครับก็ ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะเพื่อนๆก็ผมก็ถ้ามีอะไรที่ผิดพลาดไปก็ขออภัยณที่นี้ด้วยครับ ใครที่ชื่นชอบเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปใดที่เพื่อนๆต้องการเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์แล้วก็ติชมกันได้นะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ว่าจะเป็นเท่านี้ครับบ๊ายบายสวัสดีครับ